เขม่าวควันจากการเผาใบและยอดอ้อยเพื่อการเก็บเกี่ยวหรือหลังการเก็บเกี่ยว สร้างมลพิษทางอากาศและปัญหาสุขภาพของประชากร รวมถึงปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคม คณะผู้วิจัยจึงได้ออกแบบและพัฒนาชุดอุปกรณ์ติดท้ายเครื่องจักรกลสางใบอ้อยขนาดเล็ก ที่สามารถติดตั้งได้กับรถแทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบสี่ แรงม้า และสามารถขยายความกว้างเพิ่มขึ้นได้ด้านละ สิบห้า เซนติเมตร เพื่อปรับตามระยะแถวการปลูกอ้อย มีประสิทธิภาพในการสางใบอ้อย เฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ และประสิทธิภาพในการเก็บใบอ้อย เฉลี่ย สามสิบจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำการรวบรวมใบอ้อยไปพร้อมกับการเคลื่อนที่ของรถ แล้วนำไปไว้ที่หัวแปลง และนำเศษซากใบอ้อยที่อยู่ในแปลง มาผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง โดยใช้เทคโนโลยีการหมักแบบ Mechanical Biological Treatment เอ็ม บี ที โดยการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ หนึ่งพัน กิโลกรัม ใช้ใบและยอดอ้อย หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม มูลไก่ แปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม และได้เครื่องโรยปุ๋ยอินทรีย์ใบอ้อย ที่มีอัตราการโรยปุ๋ยอินทรีย์ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่ ทั้งลดปัญหาฝุ่นควันจากการเผาใบอ้อย โดยใช้เครื่องจักรกลเพื่อสางใบอ้อย และเก็บรวบรวมใบอ้อยที่สางได้ไปหมักทำปุ๋ยอินทรีย์ และพัฒนาเครื่องอัดปุ๋ยอินทรีย์นำกลับมาโรยลงไปในแถวอ้อย เพื่อเป็นปุ๋ยและปรับโครงสร้างดิน เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งให้เกษตรกรใช้เครื่องมือสางใบ เพื่อทำให้การตัดอ้อยทำได้ง่ายขึ้น ลดการเผาใบอ้อยที่ก่อให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใบที่ได้จากการสางสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ย เพื่อใช้ในการเพาะปลูก ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้แก่เกษตรกร สวก งานวิจัยใช้ได้จริง